สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปดูแก้วมังกรกันนะครับ นี่ก็คือสวนส้ม
เร็วๆ ไปไปตรงนี้ไปทิ้ง นี่เราจะไปดูแก้วมังกรว่าเรา กันนะครับ
มีนา หันมา ว่าสวัสดีค่ะ วันนี้เรา
สวัสดีค่ะ
ที่หันมาดีๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปกินแก้วมังกรค่ะ
ไป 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 นี่นะครับ สวนส้ม นี่คือ มีนาเกษตรนะครับ
โอ้โห ทุกคนทำอะไรวะ
สุดขอบฟ้า นี่นะครับ เย่ถึงแล้วนะครับ นี่ก็ อันนี้คือยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวตามมา ตามมา นะครับ ยังไม่สุก ไป ไปก่อน ไปต้นเนี่ย ตามมา โอ้โห โอ้ย ใหญ่มากนะครับ อันนี้ที่คัดทิ้งไปแล้ว ใหญ่ๆ มีนา ใหญ่ไหม สุกไหม ให้ทายว่าแก้วมังกรสุกไหม
ไม่สุก
ไม่สุกเหรอ นี่นะ ถึงต้นแล้วนะครับ โอ้โห อันนี้แดงๆ นะครับ